มื้อนี้เราจะมาสาธิตวิธีใช้เตาประหยัดหรือว่าเตาน้ำมันเนาะ ที่สามารถใช้แทนเตาแก๊สได้เลยสบายเนาะ ก่อนอื่นหมดขั้นตอนง่ายๆก็คือเปิดน้ำมันก่อนเนาะ เปิดน้ำมันให้เปียกหน้าเตาในระดับหนึ่งพอเนาะ ประมาณนี้พอเด้อเนาะ อ่า หลังจากนั้นก็ปิดน้ำมันไว้ ซอกเจียอ่อนหรือว่าเจียซิซู ตัวนี้จะช่วยในเรื่องเป็นแม่เพลิง แล้วก็ช่วยให้ติดไฟได้ง่ายเนาะ อ่า เอาเจียซิซูใส่แล้วก็ซอก อ่า ไม้เนาะ แจ๊ะๆๆให้มันเปียกในระดับหนึ่ง บ่ต้องแบบจนเปียกหลายเนาะ อ่า พอได้เปียกในระดับหนึ่งเพื่อที่จะไฟติดได้ง่ายเนาะ อ่า หลังจากนั้นก็จุดไฟเลย ตัวนี้บ่เป็นอันตรายเด้อ บ่ต้องย้านมันสิระเบิดหยังเนาะ อ่า บ่ขิวแน่นอนในการหุงต้ม อ่า เมื่อไฟติดแล้ว เขี่ยไฟให้มันอ้อม อ้อมเจียซิซูที่เรา อั่น ใส่ไว้เนาะ ให้มันอ้อมเตา พอไฟติดเจียซิซูไหม้ในระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะมาเริ่มเปิดพัดลมเนาะ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้ของเราสามารถปรับระดับได้ตั้งแต่หนึ่งฮอดเก้าเนาะ ผู้ใดมักแรงมักค่อยเปิดได้ตามใจเลย เมื่อไฟติดเราก็เปิดพัดลมจนสุดเลยเนาะ อ่า เบิ่งความแรงของไฟ เออ แรงกว่าเตาแก๊สอีกเลย เมื่อไฟได้ในตามที่ต้องการ เราก็จะมาเปิดน้ำมันตื่ม น้ำมันเราบ่ต้องจำเป็นต้องเปิดหลายเนาะ เปิดส่ำเม็ดงาพอ ตัวนี้เพื่อเลี้ยงไฟเนาะ ในเวลาเราการ อั่น หุงต้ม อ่า เมื่อไฟได้ในระดับตามที่ต้องการแล้วเนาะ อ่า ไผมักแรงมักค่อยปรับระดับได้เลยเด้อเนาะ อ่า หลังจากนั้นก็แต่งอยู่ครัวกินได้ตามสบายเลย ตัวนี้บ่มีกลิ่นขิวของน้ำมันแน่นอนเนาะ เวลาเราแต่งอยู่ครัวกิน บ่ว่าจะเป็นหุงต้มทอดได้หมดเนาะ อ่า แล้วแล้วเราก็ปรุงหม้อ ตัวนี้จะเป็นขั้นตอนวิธีมอดเตา หลังจากปรุงเตา เรากะว่าบ่เฮ็ดหยังแล้ว เราก็เอาปิดน้ำมันไว้เนาะ แต่ว่าพัดลมเรายังเปิดปะไว้อยู่เนาะ พอไฟมันเริ่มริบหรี่เนาะ มันก็จะค่อย มัน เมื่อมันบ่มีน้ำมันเลี้ยงแล้ว ไฟมันก็จะค่อยดับไปเองเนาะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ปิดไฟไว้ได้เลย เอาผู้ใดสนใจฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยเด้อเนาะ จัดส่งทั่วประเทศเจ้า